สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ Identity V ในตอนนี้นะครับ ได้นำคอลแลบที่ดีที่สุดอย่าง Persona 5 กลับมาแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาสุ่มลูกแก้ว Persona 5 กันนะครับผม เกริ่นไว้ก่อนนะครับว่า skin ที่ผมเล็งในการกลับมาในครั้งนี้นะครับ มีแค่ 2 skin เท่านั้นนะฮะ ก็คือ skin ของฟุตบะนะครับ Mechanic กับ skin ของมาโคโตะหรือว่านักบินกองทัพนั่นเอง เพราะว่า 2 ตัวละครนี้นะครับเป็นลูกรักนะครับของ ID ผมตั้งแต่ที่เกมเปิดมาใหม่ๆเลย ดูได้จากโปรไฟล์ได้เลย เพราะงั้นเราก็มาลุ้นกันนะครับว่าการเปิดกาชาในครั้งนี้ผมจะเกลือหรือว่าจะได้ตามสมหวัง ซึ่งงบที่ผมเตรียมไว้นะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ 120 โรนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะได้แน่ๆ 2 skin แต่ว่าจะออกเป็น skin อะไรเราก็มาลุ้นกัน ดีที่สุดก็จะออกเป็นฟุตบะกับมาโคโตะ ส่วนในกรณีที่แย่ที่สุดเนี่ยก็คือเป็นโกโร่กับฮารุนะครับ ส่วนตู้หนึ่งจริงๆผมเปิดอีก 23 มันก็จะได้ skin นะครับ แต่ว่า ไว้ก่อนละกัน เรามาเน้นที่เป้าหมายหลักเราก่อน ถ้าเหลือก็อาจจะไปกดได้นะครับ โอเค พูดกันมาเยอะแล้ว ได้เวลาเปิดกาชา มาเรามาดูว่า 20 โลแรกฟรีของเราจะได้หรือเปล่า อันนี้ได้จากกิจกรรมนะครับแชร์ กิจกรรมแชร์แล้วก็กิจกรรมเล่น โอเค ไป go โอเค ตู้2ผมยังไม่เคยเปิดนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะ ยังมีอะไรที่ผมยังไม่รู้ โอเค สรุปก็คือ โร20 โรฟรีเราไม่ได้เลย มา ได้เวลาเข้าเหนือ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมมาไม่ได้ สวัสดีทุกคนนะครับ คือถ้าถามว่าทำไมอยู่ดีๆผมถึงได้ skin แล้วไอช็อตเปิดกาชาอยู่ไหนนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังง่ายๆก็คือ ไฟล์เสียครับ แม่งเอ้ย มันมาเสียอะไรตอนเปิดกาชา โอ้โห แล้วมันย้อนกลับไปได้ด้วยไงโธ่เพราะงั้นเราก็ต้องเข้าสู่ช่วงสรุปแบบไม่เต็มใจนะครับ ก็คือผมเปิดกาชาใช่ไหมครับ ผมเปิดไปทั้งหมด หนึ่งไม่ใช่100 เปิดไปทั้งหมด 71 นะครับ 71 อัน เอ้ย 71 โร ใช่ แล้วผมก็ได้ฟุตบะตามที่หวังนะครับ นำซ้ำไม่พอ ผมได้ น้องมาโคโตะด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือ เรา ประสบความสำเร็จนะครับ ในการเปิดกาชาในครั้งนี้นะครับผม เย้ แล้วก็อีกเรื่องที่น่าจะไม่พูดไม่ได้นะครับ ก็คือเรื่องของ นี่เลยเจ้าSoul of Resistance นะครับ หรือ ไอ้ที่ว่าพลังนะครับเขาแจก 1,000 หลอดไฟด้วยนะครับผม ในครั้งนี้ โอเค ซึ่งที่ผมวางแผน skin ที่จะปลุกพลังนะครับ ก็จะเป็น skin ของมาโคโตะนะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าฟุตบะเนี่ย มันสวยอยู่แล้วนะ รู้สึกว่า default สวยอยู่แล้ว default คือโคตรสวยเลย เพราะฉะนั้นผมว่ามาปลุกฝั่งมาโคโตะ ถ้าที่ผมไม่นั่นนะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูโมเดลในเกมดู อยู่กันในเกมแล้วนะครับ นี่คือโฉมหน้า skin มาโคโตะนะครับ skin collaboration นะครับ ระหว่างไอเดนกับ Persona ของมาธานั่นเอง เอาจริงโมเดลผมว่าสวยใช้ได้เลยนะ เสื้อผ้าเรียบง่ายนะครับ ดูสวยนะ ส่วนปืนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นปืนอะไรผมว่าน่าจะเป็นปืนยุคเก่าๆหน่อยปืนเหมือนปืนลูกโม่อะไรเงี้ยครับ เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้ากับประดับนี้มากเลยนะนี่ประดับไฟฟ้าเนี่ย ส่วนนี้ก็จะเป็นโฉมหน้า skin ฟุตบะนะครับ collaboration persona ของMechanic น้องแม็กหรือว่าเทรซี่แล้วแต่จะเรียกนะครับ เอาจริงนะ ผมรู้สึกว่า skin เนี่ย เป็น skin ที่ สวยที่สุดละ ถ้านับแค่ default นะ ของการ collaboration persona เนี่ย ผมว่า skin นี้คือกินขาดละ ดูชุด ดูผมดูการออกแบบอะไรต่างๆครับคือ ใครยิงกันวะ คือมัน perfect มากเลยอะสำหรับผมนะแล้วผมอยากได้นานมากแล้ว แล้วก็ดีใจนะที่เขาเอากลับมานะครับอันนี้ก็เป็น เฮ้ยเดี๋ยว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  แป๊บนึงทุกคนผมเคลียร์ไปนึง โอเคครับพันไปแล้ว โอเคครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของคลิปวิดีโอนี้นะครับ การเปิดกาชา Persona ของผมนะฮะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้โชคดีกับการเปิดกาชา Persona ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ